สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายนถึง 21 พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ก็ใช้ในวันนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ ก็ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ไม่มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มีส่วนลดให้ 20% สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะ มาดูดวงส่วนตัวกับไมค์นะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามค่าครูนะคะ หรือดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้ช่องคอมเมนต์ที่ไมค์ปักหมุดไว้บนสุดนะคะ ไมค์ก็พิมพ์ไว้ให้แล้วไปดูกันได้เลยนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณคือชาวธาตุดินเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรก ควีนถือเหรียญนะคะ 1 ดาบค่ะ เด็กถือดาบค่ะ และเป็นไพ่4ไม้เท้านะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม บางคนนะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณน่าจะเหมือนกับว่า ตัดสินใจ พักเบรกความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับพักก่อนอะเว้นวรรคพักก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าการพูดคุยหรือว่าการดำเนินความสัมพันธ์ของเราอะมันหยุดชะงักมันนิ่งนะคะ หลังจากที่ตอนแรกก็เหมือนจะดีนะคะ แต่พอคบกันไปมันกลับพัฒนาไม่ได้ คุณก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ยขอห่างกันสักพักขอหยุดเว้นวรรคไว้ก่อน เพราะว่าคุณอยากจะรู้อะค่ะให้ การ ให้การเว้นระยะห่างของเราเหมือนกับห่างกันสักพักอะโดยที่ ให้ไปทบทวนนะต่างคนต่างทบทวนว่ายังอยากที่จะมีกันและกันหรือว่าอยากจะยังต้องการกันและกันอยู่ในชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะความสัมพันธ์ก็เลยต้องหยุดนิ่งไว้แบบนี้นะคะเป็นไพ่สี่ดาบนะคะ คือมันมีการพูดคุยเพื่อที่จะตกลงเพื่อที่จะโอเคเราห่างกันสักพักนะเราไปใช้ชีวิตของตัวเอง โดยที่ ลองสังเกตตัวเองดูว่าเอ้ยเรายังคิดถึงกันเรายังโหยหากันเรายังอยากที่จะมีกันและกันอยู่ในชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะหรืออาจจะใช้หูฟังช่วยด้วยก็ได้นะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม 2564 ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ Empress ค่ะ อัศวินถือไม้เท้าและเป็นไพ่9เหรียญนะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณหรืออาจจะเป็นชาววันศุกร์นะคะชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะมารู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้หลังจากที่ต่างคนต่าง เว้นวรรคเว้นระยะห่างห่างกันสักพักเพื่อที่จะไปทบทวนนะคะความรู้สึกทบทวนความสัมพันธ์ว่ายังต้องการกันและกันไหมหมายรู้สึกว่าคุณและเขาได้รับคำตอบแล้วนะคะว่าต่างคนต่างต้องการกันและกันอยู่ต่างคนต่างยังอยากจะมีกันและกันอยู่ในชีวิตนะคะยังมองว่า Empress ค่ะยังมองว่ายังเป็นคนที่ดีที่สุด ของใจ ยังเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอยู่ด้วยแล้วก็อบอุ่นสบายใจอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกเติมเต็มในสิ่งที่มันขาดหายคุณหรือเขานะคะหรือต่างคนทั้งคู่อะค่ะต่างรู้สึกว่าเอ้ย ระยะเวลาที่ห่างกันไปอะค่ะมันรู้สึกว่า ขาดแคลนขาดบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญในชีวิตนะคะเลย เกิดสถานการณ์ที่โอเคกลับมาคุยกันแล้วก็รักกันมากกว่าเดิมแล้วยังเข้าใจกันมากกว่าเดิมด้วยเข้าใจกันในที่นี้หมายถึงว่าต่างคนต่างให้สเปซ ให้พื้นที่ของตัวเองที่ไม่ได้แบบใกล้กันจนผูกมัดกันจนเกินไป นะคะแต่กลับ ให้พื้นที่ส่วนตัว แล้วคบกันอย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ดีมากๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เย็นสบายใจสบายกายนะคะ ไม่อึดอัดไม่รุ่มร้อนนะคะ ดีมากๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่1ไม้เท้านะคะ ไม่ใช่อัศวินถือเหรียญ เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ในอดีตเป็นไพ่ควีนถือเหรียญ และในอนาคตเป็นไพ่คิงถือเหรียญ ถือว่ามีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยิ่งยืนนานนะคะ ไพ่5ถ้วยค่ะ ไพ่ Justice นะคะ ชาวราศี พฤษภลัคนาพฤษภคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยกันเอง อาจจะเป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ในอนาคต คือมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะที่ลิ้นกับฟันหรือว่าคนที่รักกันจะ มีปัญหากันบ้าง ผิดใจกันบ้างนะคะ มีอะไรที่ทำให้เสียความรู้สึกกันบ้างนะคะ มันเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่อยากจะให้โฟกัสว่า คุณและเขา ในอนาคตความสัมพันธ์มันมั่นคงมากยิ่งขึ้น มันจะแก้ไขปัญหาได้ ถึงแม้ว่ามันจะเกิดเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ผิดหวังเสียใจบ้างนะคะ เสียความรู้สึกบ้าง แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ยังกลับมาให้อภัยกลับมา เริ่มต้นนะคะ ที่จะเดินหน้าจับมือกันไปด้วยกันใหม่นะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ แล้วก็ มันเป็นเรื่องราวของเป็นเรื่องปกติของความรักที่มันจะมีปัญหากันนะคะ แต่ว่ามีปัญหากันแล้วสำคัญก็คือคุณทั้งคู่ก็ยังกลับมาคืนดีกลับมาแก้ไขปัญหา แล้วก็เดินไปพร้อมๆกันได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือสำคัญนะคะ ซึ่งคู่ของคุณเป็นแบบนี้นะคะ ดีมากๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ10เหรียญค่ะ 10ไม้เท้า 10ดาบ และไพ่ คิงถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภไพ่ทาโร่แนะนำว่า กว่าที่คนเราจะ คบกันต้องใช้เวลา กว่าที่คนเราจะคบกันแล้วถึงขั้นพัฒนาความสัมพันธ์สร้างครอบครัว ก็ต้องใช้เวลาความอดทนนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความทุกข์ความสุขด้วยกันมามากมาย แต่สำคัญคือคุณและเขามองอนาคตเส้นชัยของความสัมพันธ์ของคุณคือจุดๆเดียวกันไหม ถ้าคือจุดๆเดียวกันในอนาคต ที่ ทั้งคู่วาดฝันต่างมีกันและกันอยู่ในอนาคต ภาพนั้น จงมองให้มันชัด นะคะ แล้วฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปด้วยกัน จนถึงเส้นชัยที่คุณและเขา วาดฝันไว้ร่วมกัน นะคะ เนาะ ก็ หนักบ้าง เหนื่อยบ้าง มีความสุขบ้าง มีความทุกข์บ้าง ผิดใจกัน ผิดหวังกัน ทะเลาะกันบ้าง รู้จักให้อภัยค่ะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะได้ไปต่อ นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือดูรายละเอียดต่างๆใต้ช่องคอมเมนต์ที่ไมค์ปักหมุดไว้บนสุดนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ